คุณแม่ตกใจหมดเลย หนูยังอุดมสมบูรณ์ หนูยังอุดมสมบูรณ์ โอ้ย คุณย่าตกใจหมดเลย นึกว่าหนูมีไหน หนูอยู่นี่เอง ทำไมหนูน่ารักมาก อ้าว มีไหนละเพียก เพียก เดี๋ยวย่าตบให้ เดี๋ยวย่าตบให้ มันกัดหนูใช่ไหม อุ้ย แมงวันเพียก แมงวันนี่ไม่เท่าไหร่ เพียกนี่แหละ มันกัดเจ็บ โอ้ย ขวัญมา ขวัญมา โอ้ย ย่า น่ารักที่สุดเลย ขวัญมา ขวัญมา โอ้ย อ้วน น่ารักมากเลย โอ้ย ย่าตกใจหมดเลย นึกว่าตัวนี้ที่ไม่สบาย มีที่ข้ามไหม ย่าตกใจหมดเลย คิดในใจนอนจนไม่หลับ นึกว่าตัวนี้ มีปลาด้วย มีน้ำตวย มีปลาตวย สุดยอด น้ำนักนี่ ป๋าออกนี่ อ๋อ น้ำมันซึมเนาะ น้ำมันซึม น้ำมีอยู่ลูเนาะ นึกว่าน้ำบ่มีแล้วอะ น้ำมีจะนักอยู่เหรอ อี้มันไหลมันซึมมาเนาะ นั่นเจ้าก็นึกว่าน้ำบ่มีแล้วอะ นี่ลูจะนักลู <laughs> กั๋วน้ำบ่อป๋าแห้งไง โอ้ น้ำจะนัก มายามไหนหา <laughs> มันได้สูบเมินแล้ว หลายวันแล้วก็หา โอ้ น้ำนักลูเนี่ย โอ้ ปะเลอะขี้เต๋อ